ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราก็เดินทางมาเชียร์ทีมสโมสร STK เมืองนนท์กันถึงจังหวัดสมุทรปราการนะครับณสนามกีฬาจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้STK เมืองนนท์ของเราก็จะพบกับทีมสมุทรปราการ FC นะครับ เดี๋ยวก่อนนี้เข้าไปในสนามเนี่ยผมก็หาของกินแถวๆนี้ก็ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้กาแฟมาแก้วหนึ่งครับ ก็หาเดินเล่นหาอะไรรองท้องไปก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของสนาม ของทีมสมุทรปราการ FC นะครับ ตอนนี้ทีมนักเตะของสมุทรปราการก็เริ่มวอร์มในสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวอีก ไม่นานก็คงได้ ฟาดแข้งกันนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มกองเชียร์กลุ่มแรกของเรานะครับ โอ้โหมานั่งรอ คนนี้มานั่งรอแต่8 โมงเช้านะฮะ ตอนนี้นักเตะของเราก็เริ่มลงสนามเพื่อทำการวอร์มแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของกองเชียร์สาวของเรานะครับทีม STK เมืองนนท์ครับผม โอ้โหวันนี้เอา3แต้มกลับบ้านนะฮะ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงอัฒจันทร์ฝั่งทีมเยือนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะครับ
มาบูดู
สวัสดีค่ะ
หมายเลข14วัฒนะอินเพชร
ชื่ออะไรคะ
หมายเลข19วิษณุจินบารม หมายเลข20กันตวัฒน์กิติภูลวงศ์นิช
ชื่ออะไรคะ
หมายเลข39บรรพตอำนวยพรพิทักษ์
อ้าวสองคนเลยชื่ออะไรเนี่ย
และหมายเลข40อภิเดชอุปการนะครับหัวหน้าผู้สอนครับพงศิริยะกันถาครับการหน้าอิทธิพลพิมพ์วงนะและผู้ประเมินผู้ตัดสินวรวุฒิอภิรักษ์นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศแฟนบอลที่เข้ามารอชมการแข่งขันนะครับ ตอนนี้ก็
โดยในช่วงเวลา 15:45 น.ทำเวลา1 นาทีครับ
ครับตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมก็ได้เดินลงสนามแล้วนะครับ ครับตอนนี้ STK เมืองนนท์ของเราก็ ยิงนำไปแล้วครับหนึ่งลูก ตอนนี้ STK เมืองนนท์ของเราก็ยิงนำไปเป็นลูกที่2แล้วนะจากการยิงจุดโทษนะครับผม ครับตอนนี้ก็หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ STK เมืองนนท์ของเราก็นำไป2ประตูนะครับต่อ0เดี๋ยวมารอลุ้นครึ่งหลังกันต่อนะครับระหว่าง STK เมืองนนท์กับสมุทรปราการ FC นะฮะ เข้าไหม ตอนนี้ก็มานะครับ STK เมืองนนท์ลูกที่4 STK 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 วันนี้ก็จบไปแล้วครับ 90 นาที STK เมืองนนท์ก็ชนะไปในสกอร์ 4-1 นะครับ วันนี้ ถือว่าให้ความสุขแก่แฟนบอลนะครับวันนี้ สวัสดีครับประดามครับเป็นไงบ้างครับสำหรับสกอร์วันนี้
ค่ะก็วันนี้ รูปแบบของเกมนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็เล่นกันดีนะคะ เกมรุกเกมรับการส่งบอลค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ประตูก็คือค่อนข้างที่จะรับลูกได้ทุกลูกค่ะ วันนี้ปลื้มมากเลยนักเตะของเราทำได้ดีนะคะ3แต้มค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับมาดามเฟิร์นครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็วันนี้ถือเป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะครับสำหรับทีม STK เมืองนนท์ของเราที่วันนี้เก็บ3แต้มไปได้ครับด้วยสกอร์ 4-1 นะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับอันนี้ก็เป็นนักฟุตบอลกำลัง ยืดเส้นยืดสายครับหลังจากที่แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวจบจากนี้น่าจะมีกิจกรรมอีกนิดหน่อยครับจะมีเซอร์ไพรส์จากมาดามเฟิร์นของเรานะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับไปยัง สโมสร STK เมืองนนท์ของเราครับ นี่ก็เป็นแฟนบอลของเรานะฮะโอ้โหเหน็ดเหนื่อยจากการเชียร์
ชนะค่ะ3 แต้มค่ะฉลองค่ะ
เหน็ดเหนื่อยก็ กระหน่ำกินหอยทอดกันนะครับ
ฉลองค่ะฉลอง
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับนะครับเราก็กลับด้วยรถทัวร์นะฮะ ตอนนี้เราก็มารอกันนั่งรอกันอยู่ที่หน้าสนาม สมุทรปราการนะครับ กับแฟนบอลของเรานะครับ ก็ มีหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุเยอะมีเด็กมีวัยรุ่น เดี๋ยวเราก็ จะทำการเฉลิมฉลองกันไปในรถบัสนะฮะ วันนี้ถือเป็นวันแห่งความสุขครับสำหรับการเก็บ 3 แต้มในวันนี้ถือแล้วเก็บนอกบ้านด้วยฮะ กับสกอร์ 4-1 นะครับ ก็ได้เวลาที่คนรอคอยครับ คือการเดินทางกลับนะครับบนรถบัสก็คือมีการฉลองชัยชนะกันบนรถบัสนะฮะเราจะเต้นกันไปตลอดทางนะครับ ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยจริงๆในวันที่เราได้ชัยชนะนะครับ